สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟางอีกครั้งในช่อง Americano Young เย้ <laughs> วันนี้นะคะฟางจะพาไปทัวร์ฟาร์มที่อเมริกานะคะว่าที่ฟาร์มเนี่ยเขาเป็นยังไงคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ฟางทำตั้งแต่ปี 2019 นะคะ ซึ่งเป็นปีที่ฟางมาแลกเปลี่ยนที่อเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในคลิปนะคะ คนยังไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย ไปกันเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะนี่ฟางเองนะคะ วันนี้นะคะฟางอยู่ที่ สหรัฐอเมริกานะคะอยู่ที่รัฐโอไฮโอ ตอนนี้ฟางมาเป็นเด็กแลกเปลี่ยนนะคะที่อเมริกา อยากจะมาแชร์เพื่อนๆว่าเนี่ยชีวิตที่อยู่ในฟาร์มเป็นยังไงบ้าง คือ ตอนนี้ฟางมาอยู่กับ host family ที่เขาทำฟาร์ม แล้วแบบ มันน่าสนใจนะที่แบบจะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ค่ะตอนนี้ฟางอยู่ที่ รัฐโอไฮโอนะคะสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่อาศัยอยู่ในฟาร์มนะคะ บ้าน host ฟางทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะคะ ด้านหลังนี้คือไก่นะ คือแบบ host เลี้ยงไก่เยอะมากเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเล้าไก่ที่อเมริกาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่
ที่ฟาร์มนี้จะเลี้ยงไก่แบบปล่อยตามธรรมชาติเลยนะคะ
เล้าไก่มันก็จะอยู่ติดหลังบ้านเลยนะนี่คือบ้าน host แล้วก็ เล้าไก่ก็อยู่ตรงข้างหน้าฟางเลย นี่นะแล้วก็ไก่ที่นี่คือแบบมีความสุขมาก ดูแบบ ใช้ชีวิตแบบ สุขสบาย <laughs> มีที่นั่งส่วนตัวให้ด้วยนะไก่ที่นี่เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตรง ข้างๆกันนะคะว่า host ฟางเนี่ยเขาเลี้ยงอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะกำลังเดินไปที่ ส่วนของเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะคะ แล้วด้านหลังของฟางนะคะก็เป็น ในส่วนของAnimal House นะคะ ไปดูกันว่าข้างในเนี่ยเขาเลี้ยงอะไรกันบ้างดูกันเลย เปิดเข้าไปแล้ว มาแล้ว นี่คือในส่วนของข้างใน บ้านนะคะ
นี่คือลูกแพะอายุประมาณ 2-6 สัปดาห์ ถ้าวัยโตเต็มที่จะแยกไปอยู่อีกส่วนหนึ่ง ที่ฟาร์มจะมีคนช่วยดูแลฟาร์มอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เขาเอาอาหารมาป้อนให้กับแพะที่แก่หรือป่วยอยู่นะคะ
อันนี้นะคะเป็นส่วนของ เลี้ยงกระต่ายนะคะ เป็นกระต่ายที่ เอาไว้กินเนื้อ
ฟาร์มที่อเมริกามักจะทาสีโรงนาเป็นสีแดง เหตุผลเพราะว่าสมัยก่อนเกษตรกรนำน้ำมันลินสีดหรือเหล็กออกไซด์ที่เรียกว่าสนิมนำมาทาโรงนาเพื่อป้องกันโรงนาจากพวกเชื้อราและความชื้นที่ติดอยู่บนผนัง ปัจจุบันนี้เกษตรกรยังคงทาสีแดงไว้ที่โรงนาเพราะว่าเป็นธรรมเนียมที่สืบต่อกันมา
Hi buddy. Hi. ตอนนี้นะคะฟางอยู่ที่ Farmer Market.
ที่ตลาดจะขายผลผลิตที่มาจากฟาร์มโดยตรง เจ้าของสวนจะมาตั้งร้านขายของเองเลยค่ะ ของในตลาด Farmer Market จะเป็นของสดๆทั้งนั้นเลย
Okay.
และเกษตรกรพวกเขาจะรู้จักกันเป็นอย่างดี
Yeah, thank you.
ในตลาดเกษตรกรที่อเมริกา ตลาดนี้เนี่ยเจ้าของบูธแต่ละบูธก็จะเป็นเจ้าของฟาร์มที่เป็นเกษตรกรตัวจริง เขามาตั้งบูธขายของและผลผลิตจากฟาร์มตัวเองเลยนะคะ ซึ่งแต่ละบูธเนี่ยก็จะเป็นของแต่ละฟาร์มค่ะ คนนี้คือ host ของฟางเองค่ะ
ฟาร์มที่ฟางไปอยู่เนี่ย host เขาทำกิจกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในฟาร์มเลยนะคะ อย่างเช่นโยคะแพะนะคะก็จะเป็นโยคะที่ไปเล่นกับแพะเขาแบบว่าปล่อยแพะออกมาแล้วก็ ให้แพะเนี่ยอยู่รอบๆในพื้นที่ที่เรากำลังเล่นโยคะนะคะ คนเขาก็จะแบบนอน อยู่ที่เสื่อผืนโยคะนะคะ แล้วเขาก็จะเล่นโยคะไป แล้วก็จะมีพวกแพะพวกไก่อะไรเงี้ยมา เล่นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติที่อยู่ในฟาร์มนะคะ ซึ่งมันดีมากเลยเนาะเป็นแบบการตลาดอย่างหนึ่งของฟาร์มนะคะทำให้ฟาร์มเนี้ยเนี่ยดังมากเลยในรัฐโอไฮโอนะคะ วันนี้นะคะ host ของฟางเนี่ยเขาก็พาฟางมาดูงานที่ฟาร์มหมูที่นี่นะคะเขาเป็นฟาร์มที่แบบเป็นระบบแล้วก็เป็นขนาดอุตสาหกรรม ขนาดกลางนะคะ เพราะว่าฟาร์มที่นี่เนี่ยเขาเป็นโรงพยาบาลแบบปิดนะคะ เพื่อที่จะควบคุมทุกอย่างให้อยู่ในโรงเลี้ยงหมูได้นะคะ ในฟาร์มแบบอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะทำงานแบบเป็นระบบมากเลยนะคะ คือเวลาก่อนจะเข้าไปในโรงเลี้ยงหมูของเขาเนี่ยเราก็จะต้องป้องกันทุกอย่างเพื่อไม่ให้เชื้อโรคจากเราเนี่ยไปสู่ในโรงหมูได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเราก็จะต้องใส่ชุดกันไว้ก่อน แล้วก็ใส่รองเท้าบูทที่เขาจะเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ต้อง ล้างมือฆ่าเชื้ออะไรทุกอย่างเลยก่อนที่จะเข้าไปค่ะ ในฟาร์มเนี่ยระบบเขาดีมากเลยนะคะ ตรงข้างหลังของโรงเรือนเนี่ยเขาจะใช้ระบบปรับอากาศด้วยการระเหยน้ำหรือว่า evaporative นะคะ ซึ่งระบบนี้เนี่ยเขาจะใช้น้ำเนี่ยเข้ามาสู่ cooling pad หรือว่าแผ่นทำความเย็นนะคะ เพื่อให้น้ำที่อยู่ในแผ่นทำความเย็นเนี่ยระเหยออกไปกลายเป็นอากาศที่เย็นขึ้นในโรงเรือนนั่นเองค่ะ ซึ่งในไทยเราเนี่ยในวงการการเกษตรเราจะเรียกโรงเรือนนี้ว่าเป็นโรงเรือน evap นะคะ ซึ่งมาจากภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนของภายในโรงเลี้ยงหมูเนี่ยเขาก็จะแบ่งหมูออกเป็นหลาย ๆ ช่วงอายุนะคะ อย่างเช่น ช่วงแม่ท้องคลอด ช่วงแรกเกิด ช่วงกลาง แล้วก็ช่วงโตเต็มวัยค่ะในโรงเลี้ยงหมูเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นพันกว่าตัวนะ แต่ว่าเขาใช้คนแบบน้อยมากก็คือ4-5 คนนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาทำเป็นระบบเป็นท่อเลี้ยงอาหารส่งไปให้กับหมูในแต่ละคอกเลยนะเขาก็ป้อนอาหารใส่ในเครื่องจากเครื่องหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอาอาหารเนี่ยไหลไปตามสายป้อนอาหารให้หมูนะคะ ซึ่งอาหารเนี่ยมันก็จะไหลตามท่อไปแล้วก็ลงไปที่ถาดของหมูนะคะ เขาเนี่ยจะมี robot หรือว่าหุ่นยนต์ที่ทำงานอยู่ในโรงเลี้ยงหมูด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆทุกคนได้เห็นฟาร์มและก็บรรยากาศที่อยู่ในฟาร์มของอเมริกาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแค่ฟาร์มส่วนหนึ่งที่ฟางเคยไปดูเนาะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบว่าอุตสาหกรรมการเป็นฟาร์มที่แบบขนาดใหญ่พื้นที่ใหญ่อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ฟางเอามาให้เพื่อนๆได้ดูถ้าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไร อยากให้ฟางทำเรื่องอะไรสามารถบอกได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฟางจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เย้
ฝากเพื่อนๆติดตามทุกช่องทางของ Americano Young ใน Facebook Instagram และ YouTube และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ